ลงทุนทำไร่มันสำปะหลังอย่างไรให้คุ้มทุนและมีกำไร นี่แหละค่ะ คำถามสำคัญของลุงมั่น เกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลังมาเกือบทั้งชีวิต บางปีผลผลิตดีแต่ราคาตก ลุงมั่นก็หนักใจ มาปีนี้ได้รับความรู้เรื่องการลงบัญชีต้นทุนอาชีพ จึงขอฮึดสู้อีกครั้ง ว่าแล้วก็มาดูรายการในสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพทำไร่มันสำปะหลังจำนวน 60 ไร่ของนายมั่น มีสุข ยังเจริญกันนะคะ รายการแรกของบัญชีต้นทุนอาชีพ ลุงมั่นไม่ลืมจดไปว่า ค่าเช่าที่ดิน 60 ไร่นั้น เช่ามาในราคาไร่ละ 1,000 บาท ก่อนจะลงมือปลูกมันสำปะหลัง มีรายการค่าใช้จ่ายหลายรายการ ทั้งค่าไถไร่หรือค่าไถดิน ค่าต้นพันธุ์มันสำปะหลังซื้อมาในราคาต้นละ 1 บาท อีกทั้งก่อนจะปลูกก็ต้องเอาท่อนพันธุ์ไปแช่สารเคมี ป้องกันเชื้อราและเชื้อโรคอื่นๆ พอถึงเวลาปลูกจะทำคนเดียวก็ทำไม่รอด จึงจ้างคนงานมาช่วยปลูก หมดเงินไปหลายบาท พอท่อนพันธุ์เริ่มงอกตั้งต้นเป็นลำต้น และกว่าจะออกจนได้น้ำหนักดีนั้น ลุงมั่นต้องจ่ายทั้งค่าปุ๋ยคอก ค่ายากำจัดวัชพืช ค่าปุ๋ยเคมี และยังต้องจ้างแรงงานมาใส่ปุ๋ย ค่าแรงปราบศัตรูพืชหรือวัชพืช พอเห็นตัวเลขในสมุดบัญชีแล้ว ลุงมั่นรีบจดความคิดไว้ทันทีว่า รอบหน้าจะทำปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชไว้ใช้เอง จะได้ประหยัด ระหว่างนั่งรอ นอนรอให้ต้นมันสำปะหลังเติบโตรอวันเก็บเกี่ยว ลุงมั่นยังมีค่าใช้จ่ายอะไรรอให้จ่ายออกไป ต้องกลับมาดูสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพทำไร่มันสำปะหลังของลุงมั่นกันครั้งหน้านะคะ ทำบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ ก็จะเห็นตัวเลข เปิดประตูความคิด ลดต้นทุนแบบนี้แหละค่ะ